ตอนนี้จะ6 โมงละ6 โมงเย็น กลับมาจากราชการก็มาแวะโรงเรียนดู ลูกๆครับผมวันนี้นะเป็นโครงการพิเศษของโรงเรียนของพวกเรา ก็คือจะเตรียมน้องป.3 น้องอนุบาล 3 สู่ป.1 นะครับก็จะมาเรียนในช่วงของ บ่ายนะครับเช้าก็จะปรับกระบวนการในการเรียนการสอนนิดนึงเนื่องจากเราได้ครูมาเพิ่มนะครับก็จะเป็นครูมุกวันนี้แอบมาดูไม่แอบแหละมันมา ดูการบ้านนักเรียนที่คุณครูเนี่ยได้ใส่ใจสอนอันนี้ต้องชื่นชมคุณครูมากเลยนะครับคุณครูแต่ละท่านคุณครูมุกก็ทำแบบนี้นะครับลูกๆของท่านก็จะได้เรียนนะครับมีทั้งระบายสีมีทั้งฝึกเขียนตัวหนังสือนะครับฝึกเขียนตัวเลขฝึกเขียนภาษาอังกฤษนะครับตามกระบวนการที่เขาจะเตรียมเข้าสู่ป.1 ได้นะครับคุณครูก็จะตรวจการบ้านนะครับทุกวันนะครับตรวจการบ้านทุกวันแล้วก็ใส่ใจในการดูงานของลูกๆนักเรียนนะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับการเขียนอักษรการเขียนสระต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นความพร้อมที่จะเตรียมลูกๆหลานท่านเนี่ยสู่ป.1 ได้อย่างเก่งเลยนะครับพอขึ้นป.1 เนี่ยโอ้โหยิ่งปลอเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงการพิเศษของโรงเรียนของพวกเราที่ได้เตรียมความพร้อมให้กับลูกๆนะครับเพื่อที่ลูกๆจะได้ เรียนได้เก่งนะครับแล้วก็เป็นผลสัมฤทธิ์แล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็น เด็กนักเรียนที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของพวกเราได้ในอนาคตตอนป.1 นะครับก็แวะมาดูนิดนึงแล้วก็มาให้กำลังใจคุณครูนะครับมาดูการบ้านสมุดการบ้านนักเรียนงานส่งอะไรต่างๆก็น่าชื่นใจนะครับสำหรับอนุบาล 3 วันต่อไปเดี๋ยวไปดูห้องอื่นๆนะครับวันนี้ชื่นชมคุณครูแล้วก็ชื่นชมลูกๆที่ตั้งใจทำงานเป็นที่น่าภาคภูมิใจกับพ่อแม่นะครับฝากด้วยครูสอนผู้ปกครองเสริมนะครับเพื่อลูกๆของพวกเราโรงเรียนบ้านดอนกอกครับ